มันเปรียวมัน
อืม เปรียวป่ะถามดิ
เดี๋ยวโอ้โห กระโดดให้ย้องแย้งย้องแย้งหมด
ดู สายโชว์ตัวเมียตัวเมียใหญ่กว่าตัวผู้อีกอ่ะ
โอ้ ไอไอตัวนี้เลือดแดงเลยครับสาย
เกิดจมูก
โอ้มัน
ถ้าเข้ากับแม่สีลูกมวย
และตัวนี้
หน้าแม่
มาเท่าไหร่ขวบกว่าแล้ว
ขึ้น ทุกวันละปีก มีไม่ไม่หมาสูงเกินแล้วก็ไม่อ้วน เพราะชอบมันเปรียวๆมันมันคล่องตัว
อ๋อเปรียวๆมันคล่อง
อืมคล่องตัวแล้วมันไม่เหนื่อยง่ายมันหมาว่ายน้ำด้วย
ผมเลี้ยงอ้วนแล้วใช่ไหม
ถ้าระบบหายใจมันจะขัด ถ้ามันเหนื่อยมากๆช็อกเลยนะ ถ้าไม่เคยวิ่ง
ไม่ได้อยู่นานแล้วโอ้โหกัดปล่อยมากัดกันทุกวันแล้วผมไม่ค่อยจะ
ไอ้นี่เลี้ยงก่อนไม่กัดอะไรก็ไม่กัด
แต่โซ่อย่างนี้มันไม่ค่อยอยู่แล้วต้องใช้โซ่เส้นใหญ่ลามแล้ว
อ๋อไอ้นั้น มันตั้งแต่เด็กอ่ะ
อืม
ต้องมาตั้งแต่เด็ก ไม่ดึง อันนี้เลี้ยงหมาไม่ไม่เครียดไงมันไม่ดึงถ้ามันดึงจริงไม่รู้ปัด
ไม่ผมว่าไอ้เล่นอันนั้นไอ้สปริงโชว์นะมันแบบโดดเล่นอย่างนั้นเนี่ยมันก็เลย
อ๋อ